นี้ก็ดีใจมากเนาะ เดี๋ยวเอาพูดก่อนแต่ละคนอ่ะส่งมาให้พี่ออมแอมก่อนเนาะ
ค่ะ ออมแอมเพชรบ้านแพง รับบทเป็นอีแหววค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบลนิพาดา รับบทเป็นคำแพงค่ะ วันนี้ก็ขอให้พี่น้องเบิ่งหนังกันอย่างม่วนซื่นเด้อนะคะ
สวัสดีค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะรับบทเป็นน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ฝากในเด้อค่ะเด้อฝากเชียร์หนังในเด้อค่ะภาพยนตร์ค่ายอ้อ ขอบคุณค่ะ
เออสี่รอบแล้วพอมันว่า ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
การทัศนะนะครับ หลังจากจบเรื่องนี้ครับ อย่าด่านะครับ ครับผมฮักหลายๆนะเด้อ ขอบคุณครับ
ครับดวงตาวิทนาครับผม ก็ ฝากเบื้องหนังนะครับ ฝากมีความสุขกับหนังนะครับ แล้วก็ฝากภูมิใจนะครับ เพราะว่ามื้อนี้คนอีสานพาหนังเรื่องนี้มายิ่งใหญ่ครับครับหัวหน้าเขาพามาฮอดตรงนี้แล้ว ซอยแชร์ซอยบอกกันต่อนะครับ ผมม่วนตรงใดบ่ดีหมองใดก็เขามาคุยเขามาบอกกันได้ครับ ผมฝากด้วยนะครับ เด้อ
สวัสดีครับ ผมเมกนรพลเพชรบานแพงครับผม เอาละ จักเล่นจักแพ้กันนะบักเนี่ย ครับ ผมขอ อันไหนเว้าเล่นเว้าอีหลีกันให้มันหูหน่อยเด้อนะครับ ครับ วันนี้ ผมมีความรู้สึกเหมือนต้องเตมากๆนะครับบอสโจด้วยบารมีผมพูดกับพี่โจหลายครั้งมากเลยว่าแบบนี่คือบารมีของคนมีบารมีจริง ๆ นะครับ การที่จะรวบรวมผู้หลักผู้ใหญ่อินฟลูเอนเซอร์หลาย ๆ คนมาร่วมงานได้เยอะขนาดนี้ต้องเตก็ยังพูดนะครับ และที่สำคัญที่สุดครับ ผมว่ามันบ่มีรอบสื่อ ของหนังเรื่องใดที่เปิดจากโรงครับพี่โจ วันนี้เราเปิดกันกี่โรงนะครับ น่าจะ2โรงหรือ 3โรงนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของหนังไทย ขอเสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองด้วยครับ
ค่ะน้องน้ำแข็งทิพวรรณค่ะ รับบทเป็นเกตค่ะ วันนี้ก็ฝาก ทุกคนแบบเชียร์ด้วยวันนี้ก็คือแบบตื่นเต้นมากเหมือนกันนะคะทุกคนก็ตื่นเต้น โดยเฉพาะพี่เน็กนะคะ ในตัวเรื่องวันนี้ ต้องฝากทุกคนด้วยนะคะทุกคนค่ะต้องขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ อยากจะพูดเลยว่าไม่เคยคิดเลยว่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบจะน่ารักแล้วก็เยอะขนาดนี้อุ้ยน่ารักมากๆขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ ดิวธีรพัฒน์เพชรบ้านแพงครับ ก็ฝากด้วยนะครับฝากภาพยนตร์คายอ้อเนาะพี่น้องเนาะถ้าดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนะครับ ก็จะรักพี่ดิวมากขึ้นนะครับก็ฝากด้วยพี่น้องนะครับ 17 กรกฎาคมนี้แต่วันนี้นะครับ เราจะได้ดูก่อนใคร วันนี้รอบสื่อนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูหนังจบแล้วนะครับพรุ่งนี้ขอให้ถูกรางวัลที่1รวยๆทั่วหน้าทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามีเสื้อมาแจกด้วยนะฮะ5ตัวเท่านั้น
อ่าครับผม
เดี๋ยวเรามีเสื้อมาแจกด้วยไหนเสื้อ5ตัวจ้าอยู่ไหนจ้า
อยู่ทางนู้นหรือเปล่าครับ
สองฝั่ง
โอเค
เอา lucky number ก็แล้วกัน
ครับ
อ๋อมี 10 ตัว
10 ตัวมี10 ตัว
เราจะแจกกันแบบไหนผมไม่รู้เลยตอนนี้คือผมจะเดินดูว่าอะไรยังไงอะไร10 คนใช่ไหม เดี๋ยวถ้าทุกคนมันจะนานไปไงเพราะว่าเราจะไปลงหน้าต่อ คนไหนที่นั่งโต๊ะ มีคำว่า8ยกมือเลยครับ ห้ามขยับนะครับห้ามขยับครับ นี่คือเลข lucky number ของผมนะครับของสาวน้อยเพชรแพงยกมือครับถึง10 คนไหมครับ เกินบ่แมมถ้าเกินเราเชิญออกมาข้างนอกแล้วก็ปล่อยยิงฉุบกันนิดนึงก็ได้ไหมหรือยังไง ออกมายากไหม ท่านมีเวลาไหมถ้ามีเวลาออกมาเอาเชิญค่ะออกมาเลยฮะคนไหนที่มี8ออกมาเลยฮะ คนไหนที่มี8รีบออกมาเลยฮะรอลุ้น
ที่นั่งใครมีหมายเลข8ออกมาเลยครับ
คนไหนนั่ง8นะฮะ เอาไม่ต้องมาแล้วแสดงว่า8หมดอยู่แล้ว ถึง20 คนไหมถ้างั้นจะถ้าครบ20 คนไหม ฮะ เกินบ่ จับคู่ใช้ยังไงปรับอ่ะแจกเยอะถ้ามีเกินก็ไม่เป็นไรเอาเสื้อมาต่อปรับคู่จับคู่กันแล้วก็เป่ายิงฉุบเลยคนไหนชนะคือได้มาเริ่มจากหันหน้ามานี่กันเดี๋ยวใจเย็น
เอาเลยเอาเลย
ฝั่งคนละข้าง เอาฝั่งคนละข้าง
คู่ไหนก็ได้คู่ไหนก็ได้
คนไหนชนะเรายกมือนะฮะเดี๋ยวผมจะนับ1 2 3เดี๋ยวนะฮะนับ1 2 3ก็จะ
แจกเสื้อสนุกมากนะครับ
โอ้เกือบ20 ตัวอยู่ตัวละ โอเค
โอ้10 พอดี
ผมนับ1 2 3นะครับต้องคนชนะได้นะครับเตรียมตัวนะครับ ครบคู่ไหมครบคู่พอดีไหม โอเคนะฮะ ไหนเศษอีกบ่ ไหนคนไหนเศษ ไหนคนไหนเศษมาได้เลยให้คนแรกเลยไปมาคนแรกได้เลยโชคดี คนแรกไปนี่ถือว่าท่านโชคดีไปเพราะว่าบ๊อบ เรียนตัวเล่าบ่มีผู้ใดเลือกเล่า ฮะ
พอดีพอดีพอดีพอเศษพอเศษ
เอาพอดีพอแล้วเจ้าพ่อโอ้ยฉันโอ้ยไม่ เอา
10 คู่10 คู่พอดีเลย
อ้าวโอเคถ้างั้น อ้าวฟังนะครับขอให้โชคดีสำหรับคนที่ได้รับเสื้อคายอ้อนะครับผมนับ1 2 3เตรียมตัวเลยนะครับ เศษอีกยุติผู้ได้อีกเดี๋ยวนี้
ไหนเศษตรงไหน
ยังอีกยุติ
อ๋อมันมีเศษอยู่คนนึง
เอาออกมาออกมาเจ้า
อ่ะไอออกมาออกมา ออกมา
อ้าวเตรียมตัวนะครับ1 2 3นะครับปล่อยยิงฉุบนะครับคนชนะคือคนได้เสื้อครับ1 2 3ครั้งเดียวครับครั้งเดียวครั้งเดียว คนเสมออยู่ครับคนเสมออยู่ คนชนะแจกคนชนะไป พีทเดินแจกคนชนะไปก่อน คนชนะแล้วคนแพ้ออกไปเลยฮะแพ้คนชนะให้เหลือคนเสมอเดี๋ยวจะเป่าอีกครั้ง
เออ
เสมออยู่ครับเสมออยู่ ยินดีกับคนที่ได้นะครับเอาคนในเสมอเมื่อกี้เอาไหมครับ1 2 3คนนี้ชนะให้คนชนะนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ก็คือ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจก็แล้วกัน
เจ้านี่มาน้ำดวงอีหลีเนาะ
คนนี้ชนะครับคนนี้ชนะ1 2 3คนนี้ชนะ ไป
เอากันลงให้มันพร้อมกันแหน่
โชคดีครับ 1 2
เอ้ย ได้แล้วเรียบร้อย
ดูลูกสาวนะครับ
ไอ้ไปรับเสือตรงคุณเลยครับ
ลูกสาว
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปลงหน้าต่อนะครับอันนี้นะครับ ขอกันจริงๆขอความร่วมมือกันจริงๆขณะที่หนัง ออนมาตั้งแต่วินาทีแรก
ครับขณะที่หนังฉายอยู่
ขณะที่หนังฉายคือ ทางโรงหนังเพิ่นไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพ
เก็บโทรศัพท์ก่อนเด้อครับเด้อ
แมนครับ
อยากให้ได้รับประสบการณ์กันเต็มๆพอได้เบิ่งเสร็จแล้วขั้นแม่นว่ารู้สึกจังใดจังเอาไปรีวิวไปบอกต่อแต่ว่าขอความกรุณาอย่าถ่ายวิดีโอนะครับผมอย่าให้ภาพนี้หลุดไปให้เขาอิจฉาเฮาว่าเฮาได้เบิ่งก่อนหมู่โอเคบ่ครับ
ได้ครับ ได้ครับ
เนาะครับเนาะขอความร่วมมือทุกคนครับ
เด็กกำลังทยอยกันมา ขอกันคือเบิ่งแล้วดีบ่ดีจังไหนกะ ดีแล้วเนาะเห็นบ่
เฮ้ย
อีหลี
เอา
เอาบอกกันตะเข้าแม่บอกกันเท่าแม่
แมนแมนแมนโอเคโอเค
เราเขาไปย่องไอ้พี่ข้าเจ้าบ่ได้มาแม่เห็นบ่ล่ะเพราะว่าคือคนไม่ได้มาก็คือคนไม่ได้มานี่คือ
เออ ใช่เราได้มาเราพิเศษนะเนี่ย
คนที่โชคดี และคนมีสิทธิ์ก็ถือว่าเฮาได้เมืองก่อนหมู่
ครับ
แม่ครับแต่ว่าดีบ่ดีอะไรกับพี่น้องแล้วแต่พิจารณากันเมื่อกี้โมเลยซื่อ
ครับ ครับ
นะครับเอาขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปก่อนได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันเชิญครับทุกคนครับ
สำหรับท่านนั่งอยู่ที่เดิมนะครับ